วันนี้มาดูวิธีการแกะ cover นะครับ แฟนคอย ของ Haier นะครับผม 12000 BTU นะครับ อันดับแรกก็แกะ ฝาครอบขึ้นมา แล้วก็ ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็จะมีน็อตข้างในอีกตัวนะครับ แล้วก็คลายน็อตออก เอามันออกมา แล้วเราจะทำการถอด เซ็นเซอร์นะครับ นี่นะครับ เส้นนี้นะครับ เซ็นเซอร์ที่ต่อกับ ฝาหน้านะครับ ถอดมันออกมา นี่ ร้อย แล้วก็ทำการปลดเซ็นเซอร์ออกนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ หลังจากนั้นก็ทำคลายน็อตนี่ 1 2 3 แล้วก็ข้างล่างอีก 1 2 3 นะครับ คลายออกให้หมดนะครับ นิ่งเลย น็อต นี่มีน็อตกัน ตรงนี้ไม่มีน็อตหายนะครับโอ เค แล้วก็ทำการถอดออกนะครับนี่มันมีตัวล็อกเนี่ย1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด ดึงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ นี่หลุดละ ก็จะทำการ นี่ออกมาแล้ว ดึงข้างบนออกครับ ดึงแบบนี้ ก่อนดึงก็ปลด กิ๊บล็อก4จุดนี้ออกก่อนนะ เรียบร้อยมาทั้งยวงเลย โอเคส่วน วิธีคลุมผ้าก็ คลุม ดีๆแล้วก็ หาถุงพลาสติกมาครอบตรงนี้ก็ได้นะครับครอบแล้วก็เทปพันไว้ ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับแค่กันไม่ให้น้ำมันเข้าบอร์ดนะครับ โอเคเดี๋ยวขอล้างก่อนนะครับ แต่บอร์ด ไม่ใช่ในรุ่นนี้มัน ถอดล้างน้ำไม่ได้นะครับ ปกติผมก็ยกแฟนคอยขึ้น ยกคอยเย็นขึ้นแล้วก็ ทำการล้างแล้วก็ฉีดล้างนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นวุ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงฝากด้วยวิธีแกะง่ายๆลองวิธีประกอบก็ย้อนขั้นตอนดูนะครับ